สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับน้องฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรถนอกสถานที่กันนะคะ ตัวที่น้องจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Nᴇxᴛ-Gᴇɴ Ranger รุ่น Wildtrak ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะเขาให้ถึง สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo กันเลยนะคะ แรงม้านะคะให้ถึง สองร้อยสิบ แรงม้าเลยนะคะ ส่วนแรงบิดนะคะให้ถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะมีค่าสีพิเศษนะคะ ตัวนี้จะมี สาม สีนะคะ จะมีสีขาวมุก แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าก็สามารถเพิ่มเงินได้เลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้สีพิเศษพิเศษไปเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมชุดแต่งคันนี้เลยนะคะหล่อๆเท่ๆแบบจัดทรงอเมริกาให้กับคุณลูกค้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะของเรานะคะฟอนต์ เอฟ โฟร์ อาร์ ดี นะคะ คุณลูกค้าก็เลือกมาเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะฟอนต์ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากได้ฟอนต์เป็นสีไหนนะคะ ส่วนด้านหน้า ไฟนะคะของเราเป็น Matrix แอล อี ดี เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับที่ครอบไฟหน้าให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะสเปคเขานะคะจัดทรงนะคะนี้นะคะ น้องก็จัดให้เลยนะคะ ด้านหน้ายกสองนิ้ว ด้านหลังก็ยกสองนิ้วนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ อ่าโช้ค Profender นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าตรงนี้นะคะจะเป็นปีกนกนะคะของยงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนแม็กยางนะคะของเรานะคะก็ใส่เป็นอ่าแม็กลายแวมไพร์นะคะ แล้วก็ยางแอมนะคะ ตัวนี้นะคะ สเปคยางซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุด ห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ อาร์ ยี่สิบ นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาแม็กยางหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็ชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปดูโช้คกันค่ะ ส่วนโช้คนะคะของเราจะเป็นโช้ค Profender นะคะ monotube นะคะ ตัวนี้นะคะก็ ปรับระดับได้ถึง แปด ระดับกันเลยนะคะ กันแท้งของเรานะคะ คันนี้แบบว่าจัดทรงแบบจัดหนักจัดเต็มแบบพรีเมียมกันเลยนะคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Wildtrak ตัว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็ใส่ทั้งโช้ค Profender monotube นะคะซับแข้งปรับได้ถึง แปด ระดับกันเลย แล้วก็ส่วนแม็กยางก็งานแบบพรีเมียมมากๆกันเลยนะคะ ส่วนปีกนกนะคะของเรานะคะ ก็ใส่เป็นอ่าปีกนกของยงนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ให้ดูงานกันใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราจะไปฝากคลิปกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Wildtrak คันสีเทาดำคันนี้นะคะ น้องก็พาทุกคนนะคะ ชมชุดแต่งรอบคันกันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากได้ชุดแต่งจัดทรงแบบสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาถามน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี หรือว่า คิว อาร์ Code ให้กับคุณลูกค้าได้สแกนด้านบนกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนสไตล์ไหนมาให้คุณลูกค้าได้ชมก็กดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ